ห้อง ที่นี่น่าเบื่อจังเลย เมียว อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนจะมีคนมาแล้ว พูดสั้นๆนะโอ้โหพวกนั้นน่ารักจังเลยอะ มานี่มา เด็กดีเก่งมาก ฮะเจ้าเหมียวน่ารักจังมานี่มา น่าสงสารจังเลยไม่ต้องเศร้านะ ฟีบี้เราต้องทำบ้านให้พวกนั้นนะใช่แล้วฉันรู้แล้วล่ะ เรามาสร้างบ้านให้เด็กๆกันเถอะ ห้องนึกว่าจะไม่พูดซะแล้วมนุษย์ ผมพร้อมแล้วไปกันเลย รอแป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบงั้นฉันจะไปช่วย มาช่วยกันเลย เราทำบ้านได้แล้วจริงๆ ทุกอย่างเสร็จแล้วบ้านของเราเก่งมากเด็กดี ยินดีด้วยตอนนี้นายมีบ้านแล้ว นี่เควนตินช่วยทำบ้านสวยๆให้พวกเราได้ไหมล่ะ พวกเราต้องการบ้านมาก ได้สิต้องช่วย แน่นอนเอาเครื่องมือไปแล้วไปลุยกันเลย อ๋อทุกคนขอบคุณมากเลยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฝนเยอะจัง สิ่งสำคัญคือต้องตอกตะปูให้แน่น และก็ทาสีให้สวยๆ โอ๊ยโอ๊ยเสร็จหรือยังเนี่ยโอ้โห ทำเสร็จเร็วจริงๆสวยมากเลย ขอบคุณนะหนุ่มๆโอ๊ยไม่ต้องนะพวกเราเต็มใจ สวยจังเลยโอ้ดูสิผีเสื้อ อยากเล่นเหรอ เมียวมาเล่นกันเลย จับได้แล้ว ทีนี้เอามาตกแต่งบ้านกันแล้วก็เพื่อนๆของเธอด้วยจะได้ดูสวยๆ และอันสุดท้ายเสร็จแล้ว ฮะสวยจัง ใครกันนะฉลาดที่สุดแน่นอนเด็กฉลาดของฉัน เกิดอะไรขึ้นนะ ทุกคนใจเย็นหน่อยสิทำอะไรกันห้องผมเจอมันก่อนนะ นี่ฉันก็อยากตกแต่งบ้านเหมือนกันนะเอามา โอ้ไม่นะ เป็นเพราะนายแหละเควนติน แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันว่ามันออกมาเจ๋งมากเลยงั้นเราจะใช้สีเหลืองด้วย อ๋อใช่แล้ว ใช่แบบนี้แหละ ออกมาเจ๋งมากเลย ห้องนี่มันเจ๋งจริงๆเอานี้ไปด้วย โอ้จริงด้วยนายพูดถูกฉลาดมาก ใช่ต้องแบบนี้สิที่เราต้องการ ห้องงั้นผมก็จะทำเหมือนกัน เพิ่มหน้าตานิดหน่อย อ่าฮะงั้นฉันจะทำต่อ สุดยอดเลย ฉันชอบมากจริงๆคิดได้เจ๋งมาก งั้นก็มานั่งพักผ่อนกันหน่อยดีกว่า อ๋อแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วนายอยากเล่นสินะงั้นก็ไปรับมาเลยไปรับมา ห้อง มันสูงเกินไปนะฮะ ขอโทษงั้นไม่เป็นไรฉันมีอีกจานนึงรับมา อะไรกันเนี่ยมนุษย์ ไม่เอานะครั้งนี้ต้องได้แน่ๆรับเลย ทำไมจานพวกนี้มันเล่นยากจังเลยฉันโยนไม่ได้สักอันเนอะ ไม่ต้องเศร้ามนุษย์ เดี๋ยวฉันจะสอนเองนะ คอยดูแค่โยนแบบนี้ โหสุดยอดเลย อะไรกันเนี่ยจานมาจากไหนอะ ล้มแล้ว หวัดดี เธอสวยจัง เมียวออกไปจากมนุษย์ของฉันนะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไม่ได้ตั้งใจนะนี่ดอกไม้ให้เธอขอบคุณนะน่ารักจัง ดูสิน่ารักแค่ไหนอะ เมียวไอเดีย โอ้โหอะไรกันเนี่ยดอกไม้สวยจัง เก่งมากเลยนะ งั้นเอามาตกแต่งที่หลังคากันเลยดีกว่า ต้องแบบนี้แหละ เรียบร้อย ทีนี้ก็มารักกันเถอะ ดูสิ แล้วหนุ่มๆทำอะไรอยู่นะ สาวๆพวกเธอเก่งมากเลยสวยจริงๆ ทีนี้ก็ถึงเวลาอาหารกลางวันโอ้โหกลิ่นเหม็นเป็นบ้าเลยดีจังที่ฉันไม่ใช่หมา กินไปได้ยังไงเนี่ย เพื่อนได้เวลากินข้าวแล้วห้องห้อง โอ้ยอย่าแหยง ทำไมทำแบบนี้เล่า มานี่เลย ผมแค่เล่นเล่นนะเฮ้ยไม่เอานะ โอ้โห ดูสิผมเจออะไร มันคือกรวย งั้นเราต้องใช้มันมาตกแต่งบ้านกันเลย นี่แหละตรงนี้เหมาะมากเอามาตกแต่งตรงนี้ อ๋อใช่แล้ว จากนั้นเราต้องใช้เครื่องมือนิดหน่อยเอามาประกอบกัน และเราก็จะได้ที่ซ้อมที่สวนหลังบ้านของเรามีเครื่องเล่นมากมายอยู่ตรงนี้ เห็นไหมล่ะ ผมเข้าใจแล้วผมจะไปลองเดี๋ยวนี้ อะไรกันเนี่ยทำได้เจ๋งมากเลยพวก โว้วเด็กดีคนฉลาดของฉัน เก่งมากเลยทำผ่านทุกแบบทดสอบ งั้นก็มาเต้นกันเถอะเต้นฉลองชัยชนะทำตามฉันนะ เฮ้ยเจ๋งมาก เราก็อยากเต้นเหมือนกัน โอ๊ย อะไรอะเจ็บนะ โอ้ยเด็กนิสัยไม่ดี แมวไม่ได้ตั้งใจนะ อย่าทำแบบนั้นอีกนะเข้าใจไหม แต่ว่าฉันก็มีไอเดียดีๆแล้ว เดี๋ยวจะเห็นว่าฉันทำอะไร อาฮะใส่เมล็ดพืชลงไป แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เมียวน่าทึ่งมากเลย และตอนนี้ฉันก็มีป่าของตัวเองให้ปีนป่ายและก็ลับเล็บด้วย ใช่เห็นแล้วว่าเจ้าเหมียวชอบ แต่ฉันยังมีอีกชิ้นให้เธอนะ นี่จะเป็นบันไดติดผนัง จะได้ปีนป่ายไปทั่วๆบ้านเลย สวยมากเลยใช่ไหม และยังมีกล่องให้เข้าไปเล่นด้วยนะ เร็วเข้าไปลองดูเลย ในนี้สนุกจังเมียว พวกเราสนุกกันมาก ทุกคนมีความสุขและได้พักผ่อนกันด้วย โอ้โห ฝนตกแล้ว รีบหาที่หลบฝนแล้วเข้าไปข้างในกัน ในนี้ยังว่างเปล่าอยู่นะ เห็นด้วยไหม เห็นด้วยฮะ มันน่าเศร้าเกินไป โอ้ยน่าสงสาร โอ้นึกออกแล้ว ฉันจะสั่งของมาให้ นี่ไงที่เราต้องการ ตอนนี้เราจะสนุกกันแล้ว ระวังด้วย ใช่ นี่มันเจ๋งไปเลย ดูสิลูกบอลเยอะมากเลย สนุกใช่ไหม มาเล่นกันเถอะ ฉันเห็นแล้วว่าน้องหมาชอบ รับนะ ใช่ เก่งมาก น่ารักจังเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันยังมีของขวัญให้อีก แขวนรูปภาพที่ผนัง และตรงนี้จะเป็นที่นอนส่วนตัว เป็นไง ดีมากเลยใช่ไหม แต่ยังไม่หมด นี่คือที่แขวนที่ฉันจะแขวนของเล่นและของใช้ต่างๆ โว้ว ทีนี้ก็ยอดเยี่ยมเลย ดูสิ ฉันเอาที่นอนมาให้ด้วย มันนุ่มมาก เมียวสุดยอด ฉันดีใจจังที่เจ้าเหมียวชอบ และยังมีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยนะ เป็นไง สบายใช่ไหม และนอกจากนี้ที่ผนังเรามาติดรูปสวยๆกัน เอาไว้ดูตอนเบื่อๆ แล้วก็ผ้าม่านสีชมพู เอามาแขวนตรงนี้ และนี่คือของเล่นเล็กๆน้อยๆ จะได้ไม่เบื่อ ว้าว ให้ฉันเหรอ ขอบคุณนะ ชิ้นสุดท้ายตู้เย็นเล็กๆ มีของอร่อยมากมาย ที่นี่เจ๋งมาก เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นก็กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย